สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ จากที่เราหาสปริง จากขวดน้ำหอมนะครับ หรือขวดแอลกอฮอล์ ขนาดที่เท่ากับสปริงเดิมเลยคือขวดน้ำหอมนะครับ ที่ผมแกะมาไว้แล้วนะครับ ขนาดจะเท่ากับสปริงเดิมเลยนะครับ ก็เลือกตัด โดยเทียบจากของเดิมนะครับ หรือตัดให้ยาวกว่านิดหน่อยนะครับ เพราะระยะห่างระหว่างขดลวด สปริงน้ำหอมนี่จะห่างกว่าสปริงเดิมนะครับ โดยความยาวของสปริงเดิมประมาณ เก้ามิลกว่าครับ เกือบสิบมิล ตัดเผื่อได้นะครับ สิบมิลเลย นิดหน่อยครับ ไม่มีผลต่อการใช้งาน โดยประมาณครับ ยาวกว่านิดหน่อย ตัดครึ่งครับ พอดี ลองเทียบกัน ประมาณตัดตัดครึ่งครับ พอดีเลย สิบมิลนิดๆ เราจะเปลี่ยนพร้อมกับสลักเลยนะครับ สลักไกใหม่ จะไม่ใช้สลักไกเดิมนะครับ สปริงพร้อม สลักไกพร้อม มาเปลี่ยนกันเลยครับ ทุกท่านดูนะครับ เลือกฝั่งที่ เลือกตอกฝั่งที่ สลัก พินไกนะครับ ที่โผล่มาน้อยที่สุดนะครับ ให้ตอก ฝั่งที่โผล่มาน้อยนะครับ ไปฝั่งที่ สลักโผล่เยอะๆนะครับ เพราะมันจะง่ายนะครับ จากนั้นก็ตอกเลยครับ ตอกให้ทะลุไปเลย อ่า หลุดแล้วครับ อ่า ตอนนี้ก็ เอาออกเก็บไว้เลยครับ ก็เปลี่ยนตามปกติแล้วนะครับ ก็เอาสปริงใหม่เปลี่ยนใส่แทนสปริงเดิม เดี๋ยวขอสลักเก่าออกก่อน อ่า เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับ ระหว่าง สลักเดิมกับสลักใหม่ที่ผมสั่งมาเปลี่ยนนะครับ ข้อแตกต่างกันคือสลักใหม่ เราสามารถถอดโดยไม่ต้องย้ำหัวนะครับ เพราะว่ามันมีกิ๊บล็อกหัวท้าย หลังจากเปลี่ยนแล้วนะครับ สลักพร้อมกับสปริง นิ่มๆครับ ปรับแต่งอีกนิดหน่อย ใช้งานได้ เบากว่าของเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพื่อนๆลอง ไปหาใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ